ได้เลยเดี๋ยวผมเขียนสคริปต์รีวิว F5E Thai fighterjet ความยาวประมาณ 1,500 คำเป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการไม่มีหัวข้อใดๆ และเปิดด้วยประโยค Welcome back AK Auto Review ขีดขีดขีด Welcome back AK Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่อยู่คู่กองทัพอากาศไทยมายาวนาน และยังคงถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ F5E Tiger II หรือที่เราคุ้นกันดีว่าเป็นเครื่องบินรบแบบเบาที่มีความคล่องตัวสูง ใช้งานได้คุ้มค่าและเป็นกำลังหลักมาหลายทศวรรษแม้จะเป็นเครื่องที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น แต่ความน่าสนใจคือประเทศไทยได้ทำการอัปเกรดมันจนมีสมรรถนะใกล้เคียงเครื่องบินรบยุคใหม่หลายรุ่นทำให้ F5E ยังคงเป็นหนึ่งในทรัพยากรทางอากาศที่มีความสำคัญไม่น้อย หลายคนอาจสงสัยว่า F5E รุ่นที่ไทยใช้อยู่ตอนนี้มีประสิทธิภาพแค่ไหน ทันสมัยพอที่จะรับมือภัยคุกคามในปัจจุบันหรือไม่ และราคาขององค์การปรับปรุงหรือการใช้งานเครื่องนี้เป็นอย่างไร วันนี้ผอมาจะพาไปเจาะลึกทั้งด้านสมรรถนะ การขับเคลื่อนอาวุธที่รองรับความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์ม และภาพรวมค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแบบละเอียด เพื่อให้คุณสามารถประเมินได้ว่า F5E ของไทยถือว่ายังคุ้มค่าอยู่แค่ไหนในปีปัจจุบัน เริ่มต้นจากพื้นฐานของตัวเครื่อง F5E Tiger II เป็นเครื่องบินรบแบบเบา 2 เครื่องยนต์ ใช้เครื่องยนต์ J85 ให้แรงขับดีเมื่อเทียบกับน้ำหนักรวม ทำให้ตัวเครื่องมีความคล่องตัวสูง สามารถเร่งความเร็วได้รวดเร็วและเหมาะกับภารกิจสกัดกั้นทางอากาศในระยะสั้น โดยความเร็วสูงสุดสามารถทำได้ประมาณแมค 1.6 ซึ่งถือว่ามากพอสำหรับการเข้าสกัดหรือตอบโต้เครื่องบินที่เข้ามารุกล้ำในพื้นที่ความมั่นคงทางอากาศ จุดเด่นอีกอย่างคือโครงสร้างที่ทนทานและบำรุงรักษาง่าย ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่าหลายประเทศ แต่สิ่งที่ทำให้ F5E ของไทยยังคงพร้อมใช้งานในยุคนี้ ไม่ใช่เพียงตัวเครื่องพื้นฐานเดิม แต่เป็นเพราะการอัปเกรดระดับใหญ่ที่เรียกว่าโปรแกรม TH Super Tigris ซึ่งปรับปรุงตั้งแต่ระบบอาวุธไปจนถึงเรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด หลังจากอัปเกรดแล้ว F5E ของไทยสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีสมัยใหม่ มีระบบตรวจจับศัตรูระยะไกลขึ้น และมีความแม่นยำเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้มันไม่ใช่ F5E แบบเดิมที่หลายคนคิดแต่เป็นเครื่องบินรบที่มีความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องรุ่นใหม่รุ่นที่ 4 หลายแบบ เรดาร์ที่ถูกติดตั้งใหม่เป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้สมรรถนะของเครื่องก้าวกระโดดอย่างชัดเจน การมองเห็นเป้าหมายในระยะที่ไกลขึ้น การล็อกเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน และการรองรับระบบนำวิถีร่วมกับอาวุธรุ่นใหม่ทำให้เครื่องสามารถปฏิบัติภารกิจได้มีประสิทธิภาพขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันน่านฟ้า การสกัดกั้นเครื่องบินที่รุกล้ำ หรือการสนับสนุนทางอากาศแก่กองกำลังภาคพื้นดิน ด้านอาวุธป้องกันตัวเอง F5E รุ่นปรับปรุงของไทยรองรับระบบอาวุธปล่อยนำวิถีระยะสั้นที่ทันสมัยและแม่นยำสูง สามารถรองรับการติดตั้งระบบรบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันการถูกตรวจจับและถูกยิงตอบโต้ ทำให้มันอยู่ในสนามรบได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพกว่าเดิมมาก แม้จะเป็นเครื่องบินที่มีน้ำหนักเบา แต่เมื่อรวมการอัปเกรดทั้งหมดแล้ว มันกลายเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อถือได้และคุ้มค่าอย่างมากในการป้องกันประเทศ ในด้านการบินจริง F5E ถือว่าเป็นเครื่องที่นักบินชื่นชอบด้วยความคล่องตัวสูง อัตราเร่งดีและตอบสนองต่อคำสั่งรวดเร็วนักบินสามารถควบคุมเครื่องได้แม่นยำในสภาวะการรบที่ต้องใช้การเคลื่อนที่เร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเข้าปะทะระยะประชิดหรือการหลบการโจมตีจากศัตรู ในหลายภารกิจที่เคยปฏิบัติจริง เครื่อง F5E สามารถแสดงความแม่นยำในการโจมตีภาคพื้นดินได้ดีแม้ในพื้นที่ซับซ้อน เนื่องจากระบบตรวจจับและควบคุมการยิงที่ถูกปรับปรุงใหม่ มาถึงจุดที่หลายคนสนใจมากที่สุด นั่นคือเรื่องราคาและความคุ้มค่า ต้องบอกตรงๆว่า F5E เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างมากสำหรับประเทศที่ต้องการกำลังรบทางอากาศที่เชื่อถือได้ แต่ไม่ต้องการแบกรับค่าใช้จ่ายมหาศาลเหมือนเครื่องบินล่าแบบใหม่ล่าสุด ค่าอัปเกรด F5E ให้กลายเป็นรุ่น TH Super Tigris มีตัวเลขที่แตกต่างกันตามแพ็กเกจ แต่โดยรวมแล้วราคาต่ำกว่าการจัดหาเครื่องบินใหม่หลายเท่า ซึ่งทำให้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับการเสริมกำลังรบในงบประมาณจำกัด ค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมงของ F5E ยังต่ำกว่าเครื่องบินเจ็ตขับไล่ยุคใหม่อย่างมาก ทั้งเพราะขนาด